เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Wirues ซังกับเกม Battlecat นะครับ ก็ตอนนี้เรามาสร้าง ID ใหม่กันนะครับ ตอนนี้ก็จะมี อีเวนต์ collab กับ มาโดกะนะครับใครที่อยากเก็บก็ มาเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ด่านเกาหลีนะครับก็เป็นด่านแรกมันก็จะสอนว่าเราต้องทำยังไงก็เล่นคล้ายๆกับเกม LINE Rangers นะครับ เราก็ต้องคอย เก็บสมบัติเก็บ ตัวมาตี ป้อมแล้วก็หาแมวต่างๆ ช่วงแรกๆนะครับมันก็ยังจะไม่มีอะไรเท่าไหร่เราต้องเล่นจนกว่าจะ จบด่าน สุดท้ายน่าจะประมาณสัก48ด่านมันก็จะมีด่านใหม่ออกมาเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆ สำหรับเกมนี้นะครับก็เราก็ต้องคอยหาอาหารแมวมาเปิดกาชานะครับ ก็ ถ้าเป็นเปิดเดี่ยวก็จะมาประมาณ150นะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดประมาณ10ตัวก็จะประมาณ 1,500 อาหารแมวนะครับ ก็เกมนี้ก็จะมีวิธีการหาอาหารแมวต่างๆนะครับก็ทั้งทำอีเวนต์แล้วก็ทั้ง ดูโฆษณาก็จะได้อาหารแมว ถ้าเป็นช่วงกิจกรรมพวก collabo นะครับก็ ช่วงใกล้ๆวันที่ collabo จะไปแล้วก็จะมีการันตี100ก็เราสามารถไปเปิดกันได้คือจะการันตี1ตัวเลย แต่ก็มีโอกาสได้มากกว่า1แล้วแต่ดวง ของแต่ละท่านด้วย อันนี้ เจ้าแมวของเราก็กำลังแทะบ้านศัตรูอย่างอร่อยเลยนะครับ ถ้าเราล็อกอินครบ29วันก็จะได้แมวปั่นจักรยานมาตัวหนึ่งนะครับ เกมนี้นะครับก็จะมี collab มาเรื่อยนะครับเหมือนกับเกม LINE Rangers นะครับ ก็ แล้วแต่นะครับจะเป็นสายเติมก็เติมจัดตามชอบเลยครับส่วนถ้าเกิดว่า ไม่ชอบก็เล่น แก้เซ็งแก้เบื่อแก้เครียดได้ ก็ใช้แนวคิดหลายๆอย่างนะครับเกมนี้ก็ อย่างจัดทีมยังไงให้ผ่านด่านได้ ก็ ด่านก็จะบางด่านก็จะยากมากมากถึงแบบมากที่สุดเราก็ต้องหาวิธีนะ ปกติพวก ถ้าเป็นด่าน collabo ก็จะเป็นต้องใช้ตัวแมวจาก collabo ถึงจะตีด่านเข้าบางที พวกสมบัตินี่ สมบัติที่เป็นรูปดาวนี่ก็พยายามเก็บกันให้ครบนะครับ เพราะมัน มีส่วนช่วยในการ ผ่านด่านเป็นอย่างมาก ถ้าเก็บยังไม่ครบ มันก็จะ บางด่านก็อาจจะผ่านไม่ได้เลย หรือทำให้ ผ่านได้แต่อาจจะ ใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อย โดยสมบัตินะครับ จะมี3สี ก็จะมี สีทองแดงนะครับ สีแรกเลย แล้วต่อมาก็จะเป็นสีเงิน แล้วก็เป็นสี ส้มนะครับ ก็คล้ายๆพวกลูกแก้วดราก้อนบอลนะครับ ประมาณนั้น วิธีการเก็บสมบัติแบบง่ายๆก็ให้เราใช้ ไอเทมที่เป็นรูปกล่องสมบัตินะครับ มันจะช่วยในการ drop ของทำให้ สมบัติออกง่ายขึ้น หรือพวกแมว อีเวนต์อะไรอย่างนี้ ก็จะ ออกง่ายขึ้น ส่วน monster ใน เกมนี้ก็จะ มี หลายธาตุอยู่ มี angel มี เทพ มี ซอมบี้ มีสีดำ สีแดง สีขาว เอเลี่ยน แล้วก็พวกเบเฮมอธ แล้วก็ ตัว อื่นๆอีกที่อาจจะไม่ได้พูดถึง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ